อ๋อนี่มีคนฝากขายรถนะฮะมา
เดี๋ยว
น้าออมกันจือ
รถรถเจ้านาย
แล้วเจ้านายเหรอ
อ่า
ฝากขาย
ใช่
อ่ะไป
สามประตู
สามประตู สามดอ
ก็สิบหกยี่
โบกี้เอาดูเปิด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 
ชุดฝาแดงแป๊บนึง ใจเย็น
โอ้โหไม่พร้อมเลยอ่ะนะ
แป๊บหนึ่งดิ
ฝากขายว่ะอยู่ดีอยู่ดีขายรถเฉยเลยว่ะ
อะไร อะไรสิบหกอะไรยี่วะไอ้สัตว์
สิบหกยี่
สิบหกนะ
สิบหกยี่สิบบี
สิบหกยี่สิบอ่า
อย่างนี้ก็ได้เหรอแบบให้ถ่ายขายรถเนี่ย
ได้ อืม แต่มีของแต่งอะไรบ้างวะ
ฮะล้อแมงมุมเบรกเฮยี่สิบสอง
ของแต่งเหรอ
ดิสหลังภายในม่วง
อืม
เปิดฝาเลย
อืมเปิดฝาเลยเอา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 
มีแค่นี้
อยู่ดีแม่งบอกว่าฝากขายขายรถหน่อย
ฝากขายหน่อยนะ
มีของมีอะไรบ้างในเครื่องอ่ะ
<laughs> เออของมีอะไรบ้าง
มีแคมแดงครับมีวอลแดงคอยดีแดง
เออ เออ
วอลแดงแค่นั้นแหละ ข้างล่างยี่เดิม
อืม
บอแดงนะติดแก๊สมาป่ะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ให้ติดไม่ให้ติด
อ๋อโอเคโอเค
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยขายรถยังไงวะ
คอยเม็ดดีมีแค่เนี้ยเดิม
เออเป็นไงคุณฟ้างคันนี้ นี่ให้ให้คนตีตีราคา
จำจำหน่ายได้ไหม
พอได้ครับพอได้ครับ
เออ
ก็ อะไรอะฝาแท็กใหญ่เหรอ
ใช่
ก็คือฝาทำเป็นฝาแดงหมดเลยนะ
ฝาดำ ใช่
อืมภายในไปดูภายใน อ่าเผื่อใครสนใจเอา
ภายในยังขาดนิดหน่อยเดี๋ยวเติมให้
เฮีย คอนเทนต์ขายรถมาเฉย นี่คืออะไรอ่ะลูกนอนเหรอ
ภายใน <laughs> ใช่ใช่ ภายในตัวนอก
อ๋อเหรอภายในภายในแพงวะ
นี่ม่วง ในแพงอยู่
ไม่ไม่ชุดเป็ดมีไง
เออ
ภายในแพงเลย
อ๋อเหรอแพงเหรออันนี้แพงเหรอ
มีอะไรบ้างอะไม้อะ
โปรไฟปลอมเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ดำร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบมีกดเด้ง
ดำเขียวขาว
คืออะไรวะ
แดง
ไมค์คืออะไรวะ
ไม้มันมีไม้นอกไม้ขาวไม้ธรรมดามีหลายแบบไง โดน
อ๋อ
พอมีกล่องเนี่ยตัวนอกมันจะมีกล่องหลังไง
แต่ของหลัง ตำหนิเลยนะเจ้าของเก่าภายในมันเจาะโดยแบตอยู่หลังมาก่อน
เอาตีว่ามีกล่องหลังก็พอ
อ๋อ
อ่าแต่มีแต่มีแต่มีนะ
อะตีว่ามีแบบกล่องหลัง เออ
อันนี้คือถ้าเป็นของนอกจะเป็นกล่องหลังแบบนี้
กล่องหลังดำเหรอ
ใช่
กล่องหลังดำมันก็แพง
แล้วก็
เท่าไหร่วะกล่องอย่างเงี้ยอยากรู้
มันกล่องมันใส่ทำอย่างนี้ไหม
อืมแล้วก็
เออเท่าไหร่วะ
กล่องมันเป็นหมื่น
กล่องอย่างเดียวเนี่ยนะ
เออถ้าถ้าเป็นดำ
ใช่ถ้าสภาพไม่เจาะไม่อะไรนะ
เป็นหมื่น
นี่เจาะก็เหลือสองพัน
เอาเลยรับเลยสองพันอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
ไอ้เหี้ย โอ้แม่งแม่งแม่งเร็วอ่ะ
กับหลังสปูน
อะไรนะ
กับหลังสปูนปลอม
แคปหลังตะปูน
อ๋อแคปหลังสปูน
ปลอม
ปลอม
วงเล็บปลอมฝาอากานะทำสี
ปิดปิดปิดลงมาอ๋อของปลอมของปลอมมึงยัง
ฝาหน้า
present นะ
เออก็บอกแล้วปลอม
เอาโอเคเอาจริงใจไปเอาได้ความจริงใจ ไอ้เชี่ยสุดว่ะ
ปลอม มีแค่
แผงแผงโอเคไม่เจาะลำโพงมา
ใช่
ภายใน
อ๋อเขาดูกันแบบอย่างนี้เลยเหรอวะไม่เจาะลำโพงไม่อะไรอย่างนี้เหรอ
จริงๆมันจะมีแผงตัวนึงที่มันเป็นลำโพงตรงนี้เลยทวิตเตอร์ตรง
เต็มทวิตเตอร์
อ๋อ
นี้เลย แต่อันเนี้ยลำโพงอื่นมันใส่แล้ว
อ๋อนี่ได้ความรู้เลยครับเวลาศึกษาแบบพวก รถ อีจี
ขาด
นะ
ถ้าคันนี้เพิ่มช่องวิทยุไม่มีนะ
อืมวิทยุต้องใส่เอง
อ่าใส่เองแต่ถ้าถ้า
แล้ววิทยุไปไหนอ่ะวิทยุมึงเอาไปขายเหรอ
มันไม่มีมาอยู่แล้ว
กดกดเด้งเทานะ ไม่ได้ดำนะพ่นสีมา
อ่า
ใช่เขา ของอีกคันเอามายำรวม
เอามายำรวมเพื่อขาย
<laughs> เอาให้มันคันแล้วก็ จริงๆใส่สัมภหายก็ได้
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวราคาราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเขาเขาเขาจะได้ดูแล้วเขาจะได้เขาหนีไปเลย
แถมแถมทองนะ สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าอ่า
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อ่า
อืมจำนายเลยนะ
จำหน่ายนะไอ้เหี้ยสาย
รถรถอยู่มีมือ
ขายจำหน่าย แล้วมึงเอารถเข้ามาเท่เหรอเนี่ย
เปล่าเขาให้ขับเซเว่นมา
อ๋อ
เขาเขามาบอกว่าเอามาถ่ายรูปใหม่ไงถ่ายรูปขาย
สองแสนสี่หมื่น
ดู
เกียร์เกียร์ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาแต่
เต้นไหม
ไม่เหรอ
บอกใครว่ามึงต้องบอกให้หมดดิวะ
เออผมก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกันว่าเจ้านายอะ
อืม อืม
มีเต้นเต้นอะไรอ่ะ รู้ไหมอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้ เพราะมันมาพร้อมเครื่องไง ไม่รู้ว่าหายอะไรเหมือนกันเพราะมันหายไอ้โค้ดหายไง
โค้ดหาได้เหรอ
ไอ้ติ๊กเกอร์บาร์โค้ดไง เอาแล้วมันงั้นมัน
อ๋อเอาเปิดเอาเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออก เปิดเข้าเปิดออก
ดูไปเรื่อย
เฮ้ยคันนี้ผมก็ออกขายกองเขามา <laughs> กองกองงูผมก็ออกขายเขามานะ
อะไรนะ
กองงูอ่ะหลอกขายเขามาเหมือนกันนะ
มึงหลอกขายเขา
เออ
เออโหใคร
อะไร
นี่ไง
จะไปซื้อรถมึงวะเนี่ยวันนี้
ถือถือฝานะถือฝานะ
ได้ได้ แต่มีเต็ด
อ๋อโอเคสี่หนึ่ง เออ น่าจะมีเต้นว่ะ
อืมมีสายลุยเลย
มีมีเขาเปลี่ยนเพลาผมดูอยู่มันทะลุไง ปล่อยดักปล่อยทิ้งไง เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เปลี่ยนใส่กรองดักไอให้ อันนี้อันนี้ชั่วคราวแต่ใช้ชั่วโคตร
ให้พ่อค้ารถดูด้วยไอ้เฮียกูตียับเลยนะ
เออโอเค
<laughs> ให้คน
เหมือนกัน
ให้คนขายรถดูจัดแม่ง
ผมว่า ผมว่าดอยของพี่มาเหมือนกันแน่
เออ ให้ให้กูดูกูตียับเลยนะ
โดยรวมเป็นไงน่าซื้อไหมคันนี้
เออลืมไปเฮดจับมาไม่รู้อะไร
ถ้า ถ้าคิดถึงว่าหา หาสามดอนะ ที่เป็นเครื่องบีนะ ก็ เครื่องนี้ก็หลักแสนเครื่องเกียร์เป็นแสนแล้ว
อืม
อืม
เครื่องเกียร์เป็นแสนแล้ว
เครื่องเกียร์ก็คุ้มแล้วใช่ไหม
เออ
แต่เรื่องน่าซื้อไม่น่าซื้อต้องตัดสินใจเอาเอง
นึกได้อีกอันหนึ่ง
อืม
เฮดจับมาท่อไฟซิเก้น
ไฮเดรเจนอ่า
อืม
ท่อเดิมสองนิ้วครึ่ง ไม่มีพัก
ท่อคือของแต่งใช่ป่ะ
ท่อคือของญี่ปุ่นทั้งเส้นเหรอทั้งเส้นญี่ปุ่นเลยใช่ป่ะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ญี่ปุ่นท่อเดินไทยแต่มีปลายญี่ปุ่นแล้วก็เฮด
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าเฮดเป็นญี่ปุ่น
เฮดจับมาหน้ามูเก้นแบบพี่เนี้ยผมไม่ชัวร์หรอก
มันต้องดูรหัสว่ะ
ไม่รู้ว่าจับมามันมีปั๊มมาให้เนี้ย
ไอ้พวกของแต่งนี่แม่งดูยากเนาะ
เฮดก็เกือบหมื่นไหมเกือบหมื่นแล้วมั้ง
ต้องรู้จริงๆนะ อืม
อืม ฟอยดีฟอยดีก็ประมาณ
เฮดคืออันนี้เหรอ
เฮดเดอร์ใช่
สี่สี่พันบาท ฟอยดีแดง
อ่าเฮดเฮดฝาแดง
อ๋อเอสฝาแดงตรงรุ่น
แต่ว่าเขาบอกว่าฝาแดงอะเนี่ยสีฟ้ามาเลยมันแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ป่ะ เออ
ไม่ไม่ไม่ในในข้างในข้างในแ
มึงโกหกป่ะวะ
ข้างในข้างในข้างใน
กะดูได้ ข้างในแดงข้างในแดง
<laughs> อำปะวะอำปะวะ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าหลอกกันนะเว้ย
เออ
ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
ต่อคำเดียวเลย
<laughs>
แปดหมื่น
ใจเย็นนม
โอ้โหเฮีย อันนี้อันนี้กูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจ้านายเข้ามาเล่นมึงนะ
ใจเย็นนม
เออ
เฮ้ยรถ ถ้าใครหาเครื่องบีก็น่าซื้อแต่ราคาก็ต้องคุยกัน
อืม
อืม
แต่ว่าถือว่าครบนะก็พร้อมใช้เนาะ
ล้อล้อล้อเท่าไหร่ล้อเท่าไหร่
ใจเย็นนะ ล้อสิบห้า
ไม่ราคาเท่าไหร่
ล้อไม่รู้อ่ะ
แท้ไม่แท้
ไม่แท้โรต้า ก็ล้อโรต้าง่ายๆมันมุม
โลต้า
เออพี่ฟ้างขอบุหรี่ตัวดิ
เฮ้ยโหยังแค่
ขอกันออกคลิปเลยเฮีย
เฮ้ย
เออกระจกสปูนอีกอันหนึ่งนึกได้
มึงมึงจะขายรถมึงไม่เตรียมเฮียอะไรมาเลยเฮีย
ไม่ไม่เตรียมอ่ะ
โอเคมาเท่าไหร่จบ
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
รถอยู่มีมือ
รถอยู่มีนบุรี
ติดต่อ
ติดต่อ
ติดต่อทำเพจนี้เลย
อ๋อไม่มึงติดต่อเบอร์มึงก็ได้มาเลย
เบอร์ผมอ่ะศูนย์แปดศูนย์เก้าหกสามสี่เจ็ดเก้า
อ่า อืม
แต่ถ้าเพจเจ้าของผมอ่ะเจ้าของก็ได้
อ่า
อ่ะ
อ่า
เบสแอนเกตก็ละ
โอเค ได้ก็ใครสนใจคันนี้ก็ ติดต่อน้องเข้าไปนะ ราคาก็ไปคุยกันเองชอบไม่ชอบก็เรื่องของคุณแล้วล่ะ
ต่อรองได้ไหม
ได้
ต่อรองได้นะโอเค
แต่แต่แต่ไม่ได้ต่อเหลือแปดหมื่นแบบมึงนะ
เฮ้ยเรา เราซีกันผมว่าดอยของบ่อยอยู่
เชี่ยโอเคไปแล้วครับ
ดอยของดอยของเอฟอ่ะ
ขอบคุณน้องออมด้วย
ครับ
อืมไปละ
ขายรถง่ายๆอย่างนี้เหรอเอา